อยู่กันแสนสบาย ประเทศไทยก็คือขนม กินอร่อยไม่มีที่ตรง ขนมนั้นมีมากมาย กินปูนกินหินกินทราย ประเทศไทยนั้นเป็นของกู โครงการนั้นมีหลากหลาย กินกันไปขาดหัวจรดเท้า หัวกันให้ถึงปลายทาง ใครมาขวางขาดหลอกฟังใน
ทักทายสบายดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนทาง Facebook และก็ YouTube ทุกท่านนะครับ พบกับผมทนายแดงครับ เช้าของ วันพุธที่ 10 ธันวาคม วันนี้วันรัฐธรรมนูญนะครับ 2475 รัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทย ได้เกิดขึ้นจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงฉีกทิ้งบ้าง เผาทิ้งบ้าง <laughs> นะไม่รู้กี่ฉบับแล้วนะครับ จนมาเป็นฉบับปัจจุบัน ก็กำลังจะโดนฉีกอีกนะวันนี้ก็คงจะมีการอภิปราย เรื่อง แก้ไขรัฐธรรมนูญ นะ ไม่รู้ว่ามันไม่ดีตรงไหนหรือดีตรงไหน และฉบับที่จะแก้ไขนะแก้ไขอย่างไร เอ้าบรรดาท่านนักการเมืองสสทั้งหลายช่วยอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนหน่อย นะว่ารัฐธรรมนูญนั้นมันบกพร่องข้อไหนอย่างไร หรือว่า เรื่องจริยธรรม เรื่องศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นไม้เบื่อไม้เมา เป็นหอกข้างแคร่ของบรรดานักการเมืองจะต้องตัดทิ้งไปอย่างนั้นหรือพูดมาให้ชัดนะครับ แต่วันนี้ไม่ จริงๆอยากจะพูดเรื่องรัฐธรรมนูญเนาะเดี๋ยวเผื่อมีเวลาเดี๋ยวเอารอบสองก็ได้เพราะวันนี้มีเวลานะครับเป็นวันหยุด แต่วันนี้จะพูดถึงเอาปัญหาจ้อๆปัญหาใกล้ๆเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นชุมชนเรา นะผลพวงมาจากการประกาศของกระทรวงมหาดไทย เมื่อเดือนตุลาคมนะครับประกาศอย่างเป็นทางการแล้ว69จังหวัด ก็จะเรียกว่าทั่วประเทศนั่นแหละนะมี71ก็69ตีซะว่าทั่วประเทศแหละ ประกาศ ที่จะเดินรังวัดออกโฉนดที่ดิน พี่น้องประชาชนใครที่ยังไม่มีโฉนดที่ดินโฉนดตกหล่น นะก็โอ้ดีอกดีใจครับ นะปีนี้ก็กำลังเริ่มและมีงบประมาณเข้ามาแล้ว แต่ปรากฏว่าที่ขอนแก่นที่อื่นมีปัญหาหรือเปล่าไม่ทราบจะหยิบยกขึ้นมาแล้วก็เพื่อที่จะสื่อสะท้อนให้เจ้าหน้าที่ ประเภทพวกเช้าชามเย็นชาม นะ คืออะไรเช้าชามเย็นชามสรุปง่ายๆคือทำงานไม่คุ้มกับภาษีของพี่น้องประชาชน นะไม่บริการพี่น้องประชาชนตาม ความคาดหวัง นะของอำนาจหน้าที่ที่ให้ไว้ในกฎหมาย ตามความคาดหวังของพี่น้องประชาชน เช้าชามเย็นชาม เหตุเกิดที่ สำนักงานหรือว่าหน่วยรังวัด ออกโฉนดที่ดินจังหวัดขอนแก่น นะเอาเรื่องจริงเรื่อง แท้ๆมาพูดให้ฟังเลยเคสนี้เนี่ยมัน เริ่มต้นมาจาก นะชาวบ้านแหละที่ตำบลบึงเนียม บ้านท่าหินตำบลบึงเนียม เขาก็ร้องมานะสะท้อนมา ไปติดต่อสำนักงาน รังวัดโฉนดขอนแก่นเนี่ยนะครับ นะติดต่อประมาณ8ครั้งแล้ว มาหลายปีแล้วพูดง่ายๆล่าสุดปี68ก็ติดต่อเกือบจะทั้งปี เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะใช้สิทธิ์ ของประชาชนในการที่จะ ยื่นขอออก โฉนดที่ดิน ในเขตบ้านท่าหินตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองขอนแก่นนี่แหละครับนะมันเป็นเขตเมืองเขตติดกับเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ย ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นหลายคนนะ ถ้ารู้จักพื้นที่ที่ขอนแก่นเนี่ย รวมทั้งเจ้าหน้าที่เขาจะตั้งข้อสังเกตขึ้นมาว่าอ้าว พื้นที่บึงเนียมพลับแถวนั้นเนี่ย มันอยู่ในเขต จัดรูปที่ดิน ซึ่งเป็นกฎหมายอีกฉบับหนึ่ง นะกฎหมายจัดรูปที่ดิน ครับจัดรูปที่ดินนั้น ปกติ การออกโฉนดออกอะไรทั้งหลายเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของหน่วยจัดรูปที่ดิน จะไม่เกี่ยวกับสำนักงานที่ดินหรือหน่วย ในการที่จะเดินสำรวจออกรังวัดที่ดินอันนี้พอเข้าใจได้หลักกฎหมายเป็นอย่างนั้น เขาจะออกโฉนดหรือไม่อย่างไรก็เป็นเรื่องของจัดรูปที่ดินพูดง่ายๆคนละกฎหมายอันนี้คือปัญหาอุปสรรคอย่างหนึ่งในประเทศนี้นะ ซ้ำซ้อนกัน ไม่ประสานงานกันอันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะปัญหาของ พี่น้องชาวบ้าน ที่บึงเนียม มีปัญหาเยอะครับ มันเขตทับซ้อนเขตที่ไม่ชัดเจนระหว่างเขตจัดรูป นะกับเนี่ย ที่ประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ยกระทรวงเดียวกันนะจัดรูปกับ สำนักงานที่ดิน โดย สำนักงาน เดินสำรวจออกรังวัดโฉนดที่ดินเนี่ยขอนแก่น ชาวบ้านเดือดร้อนประเด็นไหนง่ายๆเลยก็คือ เขาอยากจะขอออกโฉนดที่ดินซึ่งตกหล่นมาหลายปี ก็ไปติดต่อที่สำนักงานที่ดินจังหวัดขอนแก่น เบื้องต้นเลยชาวบ้านก็จะนึกออกว่าสำนักงานที่ดินจังหวัดก็ไปที่สำนักงานที่ดินจังหวัดขอนแก่น นะไปติดต่อดู ว่าจะขอออกโฉนดที่ดินตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ปี68ก็ไปมาแล้ว นะ ปีนี้ก็ไปมาอีก สำนักงานที่ดินขอนแก่นก็เลย ตรวจสอบดูเคสนี้นะ ก็ตรวจสอบดู คือเขารู้ไงว่าพื้นที่บึงเนียมนะเป็นพื้นที่จัดรูป นะครอบคลุมอยู่นั่นแต่มันก็จะมีบางส่วน นะที่จัดรูปนะไม่ ครอบคลุมด้วย จะมีว้าวๆแหว่งๆอยู่นะ ที่ดินก็ ตรวจสอบดูพิกัดนั่นพิกัดนี่เขามี ระวางมีวิชาการของเขาเนาะ ก็แจ้งให้กับชาวบ้านได้ทราบว่า ที่ดินของคุณนั้นอยู่นอกเขตจัดรูป นะ ถ้าอย่างนั้นคุณก็มีสิทธิ์ในการที่จะ ให้เจ้าหน้าที่เดินสำรวจรังวัดออกโฉนดที่ดิน มีหลักฐานมีอะไรบ้าง นะชาวบ้านก็ยืนยันออกมาว่า ไอ้หลักฐานนสค1หลักฐานใบเหยียบย่ำใบจองอะไรทั้งหลายเนี่ย ไม่มี แต่มันมีคำพิพากษาถึงที่สุด ที่ดินตรงนั้นเคยพิพาทกัน นะแล้วเจ้าพนักงานที่ดินต่างๆก็เคยไปยืนยันเป็นพยาน โดยสรุปแล้วเขามีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าที่ดินตรงนี้ เป็นของนายกเนี่ยชาวบ้านที่เดือดร้อนเนี่ยที่จะสะท้อนให้ฟังเนี่ยนะครับ ชัดเจนคำพิพากษาถึงที่สุดว่าเป็นที่ดิน ของนายกแต่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์เพราะตกหล่น เขาก็เลยแสดงหลักฐานตรงนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ ทางเจ้าหน้าที่ที่ดินขอนแก่นก็บอกโอเคก็ น่าจะไม่มีปัญหาเพราะมันมีคำพิพากษาศาล เขาก็ไปติดต่อที่สำนักงานนี่แหละครับ สำรวจรังวัดอยู่แถว บ้านขามใช่ไหม บ้านขามแถวเหล่านาดีเนี่ยนะอยู่ในเขตเมืองนี่แหละ หน่วย รังวัดเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินขอนแก่น ปีที่แล้วไปทั้งหมดประมาณ7ครั้ง ปีนี้ไปอีก2ครั้ง ปีนี้คำว่าปีนี้ก็หมายถึงว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้นะฮะซึ่งอยู่ในงบประมาณปี69นะ ที่ทางกระทรวงมหาดไทยประกาศที่จะเดินสำรวจออกโฉนด69จังหวัดนั่นแหละ นะครับก็ไปติดต่ออีกสิ่งที่ได้มาก็คือ ทางเจ้าหน้าที่ หน่วยเดินสำรวจรังวัดขอนแก่นก็บอกว่า เดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบ ให้ชัดเจนก่อนเพราะเขตตรงนั้น เป็นเขต จัดรูป จะต้องตรวจสอบให้ชัด ว่า มันอยู่นอกเขตหรือในเขต ชาวบ้านก็บอกว่า นี่มีหลักฐาน ระวางแล้วก็พิกัดตติจูดตรองติจูดอะไรเนี่ย ที่ทาง สำนักงานที่ดินจังหวัดขอนแก่นเขายืนยันออกมาให้แล้ว ว่ามันอยู่นอกเขต ไม่ได้อยู่ในเขตจัดรูป นะ ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าก็ ยังไม่ทราบต้องตรวจสอบ และที่สำคัญ ตัวชาวบ้านเขาก็ยืนยันบอกว่า 6-7 ครั้งปีที่แล้ว ที่มายื่นเรื่องที่สำนักงานเดินสำรวจ ออกโฉนดที่ดินที่ขอนแก่นเนี่ย ก็เคยตรวจสอบชัดเจนกันมาแล้ว หัวหน้าหรือเจ้าหน้าที่เดินสำรวจคนเก่าๆก็บอกว่า มันยังจัดไม่ทัน เพราะหมดงบปี 68 ต้องรอเป็นงบปี 69 เกิดกระบวนการตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วว่ามันอยู่นอกเขต และมีเอกสารหลักฐานของสำนักงานที่ดินที่เขาตรวจ พิกัดตรวจต่างๆแล้วว่าอยู่นอกเขต และมีหนังสือนี่อยู่ในมือผมเนี่ยไม่ต้องโชว์แล้ว ของสำนักงานจัดรูป ที่ดินขอนแก่นยืนยันออกมาว่า ไม่อยู่ในเขตจัดรูป มันผ่านขั้นนี้มาแล้ว เพียงแต่ปีที่แล้วเนี่ย ทางฝ่ายสำนักงาน เดินสำรวจออกโฉนดที่ดินขอนแก่น เขาไม่ปฏิเสธว่าอยู่นอกเขตนะอยู่ในอำนาจของเขาแต่หมดงบ แต่เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา ชาวบ้านก็ดีใจบอกว่าอ้าวประกาศออกมาใหม่แล้ว ถ้าอย่างนั้นที่เราตกค้างอยู่ เราก็คงจะมีโอกาสได้ก็ไปติดต่ออีกปรากฏเจ้าหน้าที่คนเดิมย้ายไปคนใหม่มาผมขอเวลาที่จะไปตรวจสอบดูก่อน เพราะยังไม่ทราบเรื่องอ้าวชาวบ้านเขาก็ยืนยันยื่นเอกสารหลักฐานมาหมดแล้ว 6-7 ครั้งแล้วเมื่อปีที่แล้ว มันก็น่าจะอยู่ที่นี่เขาบอกว่ายังไม่เห็นยังไม่ทราบนี่นะ มันเป็นที่มาของ ทนายแดงชวนคุยชวนคิดวันนี้ว่า ประเภทเช้าชามเย็นชามไม่ได้สนอกสนใจดู พี่น้องชาวบ้านมาแล้วสิ่งที่เราเคยชินใช่ไหมฮะ ผมย้ายมาใหม่ หนูย้ายมาใหม่ ดิฉันย้ายมาใหม่ ยังไม่ทราบเรื่องเลย ขอเวลา โอเคครับมันก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่หรอก จากบึงเนียมมาที่แถวเหล่านาดี ระยะทางก็ประมาณ10กว่ากิโลเกือบ20กิโลเมตร เขามาได้ฮะ นะ แต่สิ่งที่ได้รับการตอบสนองจากเจ้าหน้าที่ เคสนี้รายนี้ นะก็มีหนังสือมีเอกสารเรียบร้อยครับเขายืนยัน คือถ้าไม่จริง ผมก็บอกว่าผมจะสะท้อนให้ถ้าไม่จริงคุณรับผิดชอบนะ คุณไปกล่าวหา รวมทั้งผมก็จะต้องรับผิดชอบเพราะพอดีผมเห็นเอกสาร ก็กล้ายืนยันที่จะพูดตามนี้ครับว่าเขาไปติดต่อและยื่นเอกสารไว้ และก็มี เนี่ยอะไรแบบฟอร์มหนังสือยืนยันพิกัด ของทางที่ดิน ขอนแก่นเขาไปตรวจสอบให้ชัดเจนแล้วว่า อยู่นอกเขต จัดรูป มีสิทธิ์ในการที่จะยื่นขอออกโฉนดที่ดินได้และมีหนังสือ นะฮะเยอะแยะเลยมีหนังสือของสำนักงานจัดรูปบอกว่าอยู่นอกเขต ซึ่งเอกสารต่างๆเหล่านี้เนี่ยพร้อมกับหนังสือคำร้องที่แสดงเจตนาในการที่จะขอเดินสำรวจออกโฉนดเนี่ย เขาได้ยื่นไว้ที่สำนักงานเดินสำรวจ ขอนแก่นแล้ว เมื่อปีที่แล้ว แต่มาวันนี้เขาบอกเพิ่งย้ายมาใหม่หัวหน้ายังไม่ทราบ ข้อมูลรายละเอียดนะให้มาติดต่อใหม่น่าจะเป็นครั้งที่8หรือครั้งที่9แล้วที่เขาไปติดต่อ จะทำยังไงล่ะ ผมไม่แน่ใจว่า พื้นที่อื่นนะ ผมอยู่ขอนแก่นผมก็ต้องถามทางขอนแก่นนะครับเพราะขอนแก่นเป็นหนึ่งใน69จังหวัดที่จะมีการเดินสำรวจออกโฉนด มันมีปัญหาตรงนี้ไหม นะ และหลายพื้นที่ก็คงจะมีปัญหาสภาพพื้นที่มันก็คงคล้ายๆกันฮะ นะมีเรื่อง ของหน่วยงานทางด้านจัดรูปตามกฎหมายจัดรูป นะ มีพื้นที่สปก.พื้นที่ จัดที่ดินเพื่อการครองชีพเนาะนค เนาะนิคมสร้างตนเองอะไรพวกนี้นะครับป่าสงวนหรืออะไรพวกนี้ก็มีเยอะแยะแหละ จะมีปัญหาลักษณะอย่างนี้ไหม ถ้ามีก็ลองสื่อสะท้อนมาครับ นะ เรื่องการที่เขาจะอยู่นอกเขตหรือในเขตจะมีสิทธิ์หรือไม่ ชาวบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เขาตกหล่น เพราะมันไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรนี่แหละครับถ้าจะไปถามเขาบอกหาเอกสารหลักฐานอะไรมา เขาก็ยืนยันว่าเอกสารเหรอจะให้ถ่ายรูป นะตอนกำลังตัดอ้อยปลูกอ้อยปลูกมัน ขุดบ่อเลี้ยงปลาแหละครับไปดูเดี๋ยวนี้ก็เห็นเดี๋ยวนี้นะครับนั่นคือหลักฐานแบบชาวบ้านครับ แต่เพราะมันตกหล่นเอกสารสิทธิ์ไม่มีแต่เคสอย่างนี้เนี่ยมีคำพิพากษาด้วยน่าจะชัดเจน นะ มักจะถามหาสค1ถามหา ใบจอง นะนส2ใบจองอะไรคือหลายๆคนเขาไม่มีหรอกตรงนี้ นะเขาบุกลุกบุกเบิกอะไรมาก็แล้วแต่ เป็นที่ดินว่างเปล่ามาโดยตลอดครอบครองพบท5พบท6อะไรพวกนี้แบบเสียภาษีของอบตของเทศบาลพวกนี้ มันก็เป็นเอกสารประกอบกันและที่สำคัญที่สุดนะ นโยบายของการออกโฉนดที่ดินนั้น หลักการก็คือถ้ามันไม่อยู่ในเขตของ พื้นที่ ที่ดินที่ต้องห้ามตามกฎหมายอย่างเช่นป่าสงวนอุทยานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขตลุ่มน้ำเขตอะไรทั้งหลายพวกนี้นะครับโดยหลักแล้วเนี่ย ประชาชนคนทั่วไปก็มีสิทธิ์ในการที่จะขอออกโฉนด ทีนี้มักจะถามกันนะอย่างที่ผมว่าน่ะ มีหลักฐานเอกสารอะไรบ้างสค1มีไหม ใบจองอะไรมีไหม ผมว่า ผมไม่ถึง 10% มั้งจะมีพวกนี้ครับ เพราะถ้ามีสค1ใบจองอะไรทั้งหลายเนี่ย เขาไม่ต้องรอให้มีการประกาศเดินสำรวจออก โฉนดที่ดินทั้งประเทศหรอกครับ เพราะตามกฎหมายนั้นเขาสามารถที่จะเอาเอกสารหลักฐานพวกนี้ นะ ไปยื่นขอออก โฉนดที่ดินเป็นรายบุคคลได้อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องรองบประมาณรอนั่นรอนี่ เข้าใจไหมฮะเพราะโฉนดใครก็อยากได้ อันนี้ก็ยังไปถามย้ำเข้าไปอีกครับ ผมว่า 90% นะ จากประสบการณ์ของผม ชาวบ้านที่เขาตกหล่นที่เขารอความหวังกับ เนี่ยหน่วยเนี้ยหน่วยเนี้ย หน่วยสำรวจรังวัดเดินสำรวจรังวัดออกโฉนดที่ดินเนี่ย โดยเฉพาะที่ขอนแก่นเนี่ย จะไปถามหาเอกสารเพียบพร้อมสมบูรณ์เนี่ย ผมว่ามันไม่มีแต่สิ่งที่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนแบบชาวบ้านก็คือก็ผมทำอยู่ทำกินน่ะมีผู้ใหญ่บ้านกำนันมี เจ้าหน้าที่ปกครองในท้องที่เขายืนยัน เนาะ เพราะพวกนี้เขาเดือดร้อนมาโดยตลอดครับเวลาจะขอเงิน ค่าชดเชยค่าช่วยเหลือต่างๆไร่ละ1,000 2,000อะไรทั้งหลายที่มีทางราชการเขาออกให้ เขาจ่ายให้นะครับไม่มีสิทธิ์ในการที่จะขอเพราะไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆหรือแม้แต่เวลาฉุกเฉินขึ้นมา อยากจะไปใช้สิทธิ์ นะ ในการยื่นขอเงินขอนั่นขอนี่ หรือไปจำนองจำนำ ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ เมื่อไม่มีเอกสารสิทธิ์มันก็ไม่ได้ เขาก็เสียสิทธิ์ไป จริงๆตรงนี้มันขัดรัฐธรรมนูญนะเพราะรัฐธรรมนูญแทบทุกฉบับรวมทั้งฉบับนี้เขาบอกว่า รัฐมีหน้าที่ในการที่จะ กระจายการถือครองกรรมสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมมา แต่นี่มันเสมอกันไหมครับรวมทั้งไอ้กรณีนี้เนี่ยไหนๆก็พูดไปแล้ว ไอ้สำนักงาน สำรวจ เดินสำรวจออกโฉนดที่ดินเนี่ยผมไม่ได้ระบุว่าจังหวัดไหน นะ พื้นที่ไหน ที่มี ผู้ยิ่งใหญ่ มีนักการเมืองมีผู้ทรงอิทธิพลหรือมีคนที่กระเป๋าหนักๆเอ้ยช่วยไปออกให้หน่อย ช่วยไปเดินสำรวจ ออกโฉนดที่ดินให้หน่อยตรงนั้นออกก่อนได้ไหม คือประเภทลัดคิวไง นะกระเป๋าหนัก มีอำนาจ การเงินการเมือง เจ้าหน้าที่ราชการชั้นผู้ใหญ่ นักการเมืองท้องถิ่นใหญ่ๆโตๆเฮ้ยอันนี้บ้านนายก ชุมชนตำบลเมืองของนายก นายกอบตนายก เทศบาลนายกอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นของสสนะ จะต้องไปทำในพื้นที่อาจจะไม่ใช่บ้านสสแต่เป็นพื้นที่หาเสียงของเขต1เขต2นะทางเจ้าหน้าที่เดินสำรวจ ต้องไปออกพื้นที่ผมก่อน เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับพรรคไหนใครที่คุมกระทรวงมหาดไทย ก็หมายถึงคุมพวกหน่วยรังวัดออกที่ดินเนี่ยนะครับก็คือกระทรวงมหาดไทย เอาไปเอามา มันก็เลยกลายเป็นเครื่องมือของฝ่ายการเมืองของนักการเมือง ของกลุ่มก้อนของพรรคนั้นที่คุมกระทรวงมหาดไทย จะต้องไปดำเนินการออกก่อน ไม่เชื่อลองไปดูสิครับ นะ คิดกันเอาเองนะผมไม่ได้ระบุว่าพรรคไหนยังไงใครคุมกระทรวงมหาดไทย การเดินสำรวจรังวัด ในพื้นที่มีสสของพรรคนั้นหรือไม่ ถ้ามีสสของพรรคนั้นในพื้นที่เขตนั้น จะเป็นเขตแรกๆนะ ที่จะมีการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน และพวกนักการเมืองพวกนี้ก็ เอาผลงานตัวนี้แหละครับก็ไปเสนอหน้าบอกว่าเนี่ยพี่น้องประชาชน เลือกผมเข้าไปไม่ผิดหวังไง โฉนดพี่น้องก็ได้แล้วใครที่ตกหล่นก็ไปยืนยันได้เลย มองในมุมหนึ่งก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนครับคุณก็ทำหน้าที่ ของสสไปแต่มองอีกมุมหนึ่ง คือการลัดคิวนั่นคือการเอาเปรียบ พี่น้องประชาชน เหมือนเคสที่เกิดที่บึงเนียม นะเดี๋ยวเขาคงจะต้องตามต่อ เขามีคำพิพากษาประมาณ 12-13 ปีแล้ว และเจ้าของที่ดินนั้น เอาพูดตรงๆเลยอายุ80กว่าแล้ว ไม่รู้จะอยู่ได้ถึงวันไหนเขารอมาตั้ง10กว่าปีแล้ว ประมาณ10ปีที่แล้ว เขายังไม่ได้มาหาที่ดิน เพราะพื้นที่ตรงนั้นเป็นยังเป็นเขตเข้าใจว่าเป็นเขตจัดรูปพยายามไปติดต่อเขตจัดรูปก็บอกว่าจะตรวจสอบให้จะตรวจสอบให้ว่ามันอยู่ในหรือนอกเขต เกือบ10ปีฮะ ที่เขาได้รับคำตอบ จริงๆไม่ได้รับคำตอบจากหน่วยจัดรูปนะเขาทนไม่ไหวเขาก็เลยมาติดต่อเมื่อปีที่แล้วที่สำนักงานที่ดินจังหวัดขอนแก่นขอให้ตรวจสอบดูหน่อยว่ามันอยู่ในเขตหรือนอกเขต พอสำนักงานที่ดินตรวจสอบดูแล้วมันพิกัดนี้น่าจะอยู่นอกเขต เขาก็กลับไปที่จัดรูปอีกว่าที่ดินยืนยันมาว่าอยู่นอกเขตจัดรูปว่ายังไงจัดรูปก็ตรวจสอบอีกครับทีนี้เอาจริงเอาจังแล้วครับบอกว่าอยู่นอกเขตจริงๆทั้งนั้น ก็เอาหลักฐานคำพิพากษาศาลเนี่ย ไปเป็นหลักฐานที่สำคัญในการที่จะยื่นขอ ออก โฉนดที่ดิน แต่เขาไม่มีศักยภาพพอพูดง่ายๆไม่มีเงินน่ะ ในการที่จะไป ยื่นรังวัด ในกระบวนการออกแบบเฉพาะราย มาเพราะการออกเฉพาะรายนั้นต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง เสียเยอะครับ แต่ถ้ารอการออกเดินสำรวจเนี่ยของหน่วยราชการที่ประกาศออกมาเขามีงบประมาณให้ ก็เสียเหมือนกันแต่เสียน้อย นะแต่เสียน้อยเขาก็สามารถที่จะเสียได้เขาก็เลยต้องรอตรงนี้ แต่ที่สำคัญเขาบอกว่าจริงๆก็พร้อมที่จะเสียแต่ที่ยืดเยื้อมาเป็น10 กว่าปีเนี่ย เพราะไอ้หน่วยราชการมันโยนกันไปโยนกันมานะไม่ว่าจะไอ้จัดรูปที่ดินขอนแก่น นะ หรือว่าสำนักงานที่ดินโดยเฉพาะ คือต้องให้ความเป็นธรรมสำนักงานที่ดินด้วยสำนักงานที่ดินเขาก็ตรวจพิสูจน์ออกมาแล้วเขาก็โยนไปบอกว่าอ๋อตอนนี้ มีโครงการเดินสำรวจรังวัดออกโฉนดที่ดินต้องไปติดต่อตรงนั้นเลยนะแล้วพื้นที่บึงเนียมพระลับอะไรพวกนี้ก็อยู่ในพื้นที่ที่จะมีการเดินสำรวจประเภทที่ตกหล่นเอาไปแจ้งเขาได้เลยเนี่ย 7-8 ครั้งในปีที่แล้วที่เขาไปติดต่อที่เดินสำรวจเนี่ย ไม่เคยปฏิเสธนะ ว่า อยู่นอกเขตจัดรูปนะ แต่ใช้คำว่าไปทีไรก็โยกโยกไปเดี๋ยวขอตรวจสอบและสุดท้ายบอกว่า งบปี68หมดแล้ว นะเขาจึงต้องไปติดต่อปี69อันนี้คือ ข้อสรุป ที่เป็นปัญหา เขาเป็นชาวบ้านธรรมดาครับไม่มีฤทธิ์มีเดชไม่มีอำนาจไม่มี power กำลังเพียงพอในการที่จะไปเบ่งกล้ามให้กับไอ้พวกเจ้าหน้าที่ที่ดินพวกนี้พวกเช้าชามเย็นชามเนี่ย ทางเครือข่ายภาคประชาชน คนขอนแก่นนะ ก็ได้รับเสียงสะท้อนมาหลายพื้นที่ฮะ โดยเฉพาะพื้นที่ที่มันมีประเภทอะไรประเภทสปก.ประเภท พื้นที่ว่างเปล่าที่ ไม่รู้ว่าเป็นพื้นที่อะไร ป่าสงวนก็ไม่ใช่ อุทยานก็ไม่ใช่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือว่าที่ดินสาธารณะ ก็ไม่มีหลักฐานใดๆแต่พี่น้องประชาชนทำอยู่ทำกินมาแล้วนานแล้วเป็นที่ว่างเปล่าพวกนี้ เอาใครที่มีปัญหาตรงนี้ เครือข่ายภาคประชาชนเนี่ย ขอนแก่นนะครับมีผมเป็นผู้ประสานงานด้วย นะ เคยจัดกิจกรรมก็เยอะแยะอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะไอ้ที่เนี่ย งานไหมแต่ไร้คุณค่าเนี่ย นะ เราก็เรียกร้องเพื่อที่จะปกป้องรักษาผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องผมเองนั่นแหละครับนะในฐานะที่เป็นคนพื้นที่คนขอนแก่นนะ ก็เลยประกาศเชิญชวนเลยใครที่มีเสียงสะท้อนตรงนี้สื่อสะท้อนตรงนี้ก็ลอง ฟังข่าวสะท้อนออกมาก็ได้ครับติดตามตามนี้ แล้วแจ้งข่าวหรือว่าออกคลิปตรงนี้ไป หมายถึงว่าส่งแชร์ไป ถ้ามันมีจำนวน พอสมควรเนี่ยนะเขาจะประกาศลองเรียก มาประชุมเสวนากันสิจัดเวทีสภาประชาชนขึ้นมาสิเอากลางแจ้งเลยครับสวนรัชดาเนี่ยครับเวที ติดต่อขออนุญาตจากเทศบาล และจัดเลยว่าใครที่มีปัญหาอุปสรรค คับข้องหมองใจ เนี่ยเกี่ยวกับเนี่ยเรื่องที่ เจ้าหน้าที่ประเภทเช้าชาญเย็นชาญโดยเฉพาะ พวกโฉนดตกหล่นต่างๆพวกนี้ที่อยากจะขอใช้สิทธิ์ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยในปีงบประมาณปี69เนี่ย นะ แล้วเกิดความไม่ชัดเจนกับพวกไอ้เจ้าหน้าที่โดยเฉพาะไอ้สำรวจรังวัด เดินสำรวจรังวัดออกโฉนดที่ดินขอนแก่นเนี่ยนะครับมันพิลึกเนี่ยไอ้กลุ่มพวกเนี้ย นะ คือไม่ใช่เจ้าหน้าที่ทุกคนละชั้นผู้น้อยไม่รู้อะแต่ระดับหัวหน้ามันเนี่ยต้องว่ากันละครับ มีแต่จะตรวจสอบผมเพิ่งย้ายมาใหม่หนูเพิ่งย้ายมาใหม่ยังไม่ทราบข้อมูลข้อเท็จจริง เอาจิมหายแล้วไอ้แล้วที่ยื่นไว้คราวที่แล้วมันเอาไปเผาทิ้งหมดเหรอ นี่ มันยุคสมัยไหนแล้วตอนนี้ไอ้สิ่งเนี้ย มันเกิดขึ้นเมื่อ 20-30 ปีที่แล้ว ประเภทไอ้เจ้าหน้าที่ประเภทที่ว่ามาแล้วเอาผมย้ายมาใหม่ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ทุกวันนี้มันยังเกิดขึ้นที่สำนักงาน รังวัดออกโฉนดที่ดินจังหวัดขอนแก่นนะครับ ใครจะรับผิดชอบล่ะผู้ว่า ว่าไง นะเดี๋ยวจะเชิญผู้ว่าแล้วก็ทางหัวหน้าที่ดินไหม นะคือมานั่งพูดคุยกันหน่อยเถอะ นะเรามีสภาประชาชนน่ะที่อยากจะจัดขึ้นเนี่ยวันเสาร์เนี่ยจะประชุมกัน หลายเรื่องอยู่ครับเรื่องทั้งการบ้านการเมืองเรื่อง ความไม่สงบของพรมแดนเนี่ย เรามองกันยังไงเครือข่ายภาคประชาชนอาจจะมีปัญหาเฉพาะ กิจเฉพาะด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเรื่อง สิทธิในการถือครองกรรมสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยตามแนวนโยบายของรัฐที่มันสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญที่เขียนบอกไว้เนี่ยเป็น นะเขาจะใช้สิทธิ์ตรงนี้แต่ปรากฏมันมีปัญหาอุปสรรค คือภาพที่ออกมาสวยหรูนะครับรัฐบาล กระทรวงมหาดไทยประกาศออกมา69จังหวัดแต่มันมีปัญหาอย่างนี้เอาทางปฏิบัติจริงๆเจ้าหน้าที่ก็มีน้อยงบประมาณก็มีน้อยใจทันอกทันใจก็คงไม่ได้เราก็ได้ยินแต่คำนี้นะเบื่อหน่ายแล้ว จนบางทีก็บอกว่านั่นปัญหาของมึง แต่ปัญหาของกูเนี่ย10 กว่าปีแล้ว มาติดต่อแล้วก็ได้ย่ำอยู่กับที่อย่างนี้ บอกว่าไปหาเอกสารหลักฐานมาก็รวบรวมมาให้ มันสุดแต่คำพิพากษาละครับของศาลนะครับยืนยันว่าเป็นที่ของนายคนนี้ นะ เขาก็ถือไปแล้วคำพิพากษาเนี่ยเมื่อยืนยันออกมาแล้วเนี่ยมัน ไม่ชัดเจนหรอครับ ต้องบอกเขาโอ้มันต้องมีสค1มันต้องมีใบ จองอะไรทั้งหลายหลักฐานพวกนี้ก่อนเขาไม่มีหรอกครับถ้าไปถามอย่างนั้นก็แปลว่าชาตินี้ ทั้งชาติเลยเขาก็ไม่ได้โฉนดเลยครับ เอาก็พูดไปก็บ่นไปเดี๋ยว นะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเดี๋ยววันเสาร์เอ้ยไม่ใช่วันเสาร์พรุ่งนี้สิวันนี้วันพุธ นะเป็นวันหยุดพฤหัสศุกร์พรุ่งนี้มะรืนก็เปิดอีกวันเสาร์นี้จะมีการประชุมกันเดี๋ยวจะหยิบยกเรื่องนี้เข้าไปพิจารณาก็ฟังติดตามข่าว นะก็ฝาก เพื่อนพี่น้องอาจจะไม่ใช่แค่ขอนแก่นหรอกครับ นะที่อื่นก็ได้ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการเดินสำรวจ ออกโฉนดที่ดินโดยเฉพาะคนที่ตกหล่นมาค้างมาหลายปีที่เขาชอบอ้างเหลือเกินว่ามันทำไม่ทันในปีนี้ทำไม่ทันในปีนี้ นะจะต้องรองบประมาณในปีต่อไป รอมาแล้วหลายคนรอมารู้เนี่ยเหมือนกับเคสเนี่ยรอมาเป็น10 ปีแล้ว ไม่รู้จะรอไปอีกเท่าไหร่ใกล้จะตายแล้วบอกตรงๆนะ จะหามศพกันไปขอออกโฉนดที่ดินหรือยังไง ไม่ถึงขนาดนั้นมั้งบ้านนี้เมืองนี้ หรือจะต้องไปขอกับฮุนเซน <laughs> เอาไม่อยากจะ ก้าวถึงมันเราไอ้บ้าคนนั้น โอเค เนาะ ย้ำว่าเดี๋ยว วันเสาร์เดี๋ยวจะประชุมเรื่องนี้ ถือว่าเป็นปัญหาใกล้ตัวเร่งด่วน กับพี่น้องโดยเฉพาะ คนผู้ด้อยโอกาสหาเช้ากินค่ำล่ะที่จะมีปัญหาเรื่องนี้ครับ ไอ้พวกเศรษฐีมีเงินมีอำนาจมีอิทธิพลพวกนักการเมืองต่างๆเขาไม่ค่อยจะเดือดร้อนเรื่องนี้หรอกเพราะเขายกหูสั่งได้ ใช่ไหมฮะไปทำของอ้วก่อนนะเว้ยเฮ้ยถ้ามึงอยากอยู่ที่นี่นะไอ้หัวหน้าสำนักงาน สำรวจรังวัดหรือว่าไอ้หัวหน้าที่ดินถ้าเองอยากอยู่ที่นี่นะอยากเป็นใหญ่เป็นโตขอนแก่นใครก็อยากอยู่ในเมืองใหญ่นะครับใช่ไหมถ้าอยากอยู่ก็ไปทำก่อน <laughs> มันเป็นอย่างนี้ไหม บ้านท่านเป็นอย่างนี้ไหม ท่านเจยา ฮะ เอาโอเคนะครับเอาแชร์กันไปด้วยนะ เดี๋ยววันเสาร์อาจจะมีความคืบหน้าวันนี้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ